หนูมาอยู่ก็ยังไม่เคยได้ไปเลย
ยังไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยได้ไปไหนเลย
ถ้ำค่ะ ถ้ำเขาขนาบน้ำค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคู่บ้านคู่เมืองของกระบี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมีถ้ำนะคะอันนี้ทางขึ้นขึ้นถ้ำค่ะนี่หมอยากำลังพาขึ้นถ้ำนะคะ นี่ค่ะ พูดเรื่องถ้ำสมัยก่อน หมอยาเคยอยู่กับนะพี่น้องเนาะเป็นแม่คลอดลูกใหม่ๆเป็นแม่เป็นแม่ลูกอ่อนก็ก็ต้องคิดถึงเรื่องถ้ำเลยเด้อค่ะนมหลงหูพี่น้องเคยหูจักนมหลงหูบ่ ค่ะ ยามนมหลงหูเนาะ เพิ่นก็สิเอา เพิ่นเอิ้นว่านมผาเนาะพี่น้องเนาะ มาฝนพี่น้อง มาฝนกินเนาะค่ะก็สิเป็นมองสุดๆของ ของผาหินย้อยเนี่ยพี่น้องเขาเอิ้นนมผาพี่น้อง มองสุดของมันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝนกินพี่น้องฝนก็สิแก้แก้นมหลงหู้ได้พี่น้องโอ้ยบอกไปบอกมากกับ โง่โค้งมาเรื่องยาคือเก่าแล้วเนาะหมอยาจักสิ จักสิให้ว่าจังไดเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไปเนาะค่ะเนาะ จะพาเที่ยวถ้ำค่ะ นี่ค่ะมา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 แม่มา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เที่ยวถ้ำค่ะ โอ้มีป่องมีป่องมีแสงเข้ามาด้วยค่ะ มีป่องมีแสงเข้ามาด้วย โอ้มันมีแสงผ่านมาด้วยแม่
อืมมันทะลุออกมา
อ่า มีแสงผ่านมาอันนี้บริเวณถ้ำค่ะ เนี่ยค่ะบริเวณถ้ำมีปล่องแสงเข้ามาด้วยมองเห็นนะคะ มองเห็นอยู่อันนี้ถ้ำยังคงความเป็นธรรมชาตินะคะยังไม่ได้ปรับปรุง ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากมาย นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีการ มีการ สำรวจนะคะ สำรวจก็จะมี มีวัตถุโบราณด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่อ้วนจะพาไปดู พาไปเบิงพี่น้อง คอยกระเว้าไทยบ่ถนัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเมื่อนี้เดี๋ยวเขามาเขาถ้ำได้พี่น้องเออมีแสงอยู่พี่น้อง มีแสง
นี่เด้นั่น เขาแปดเออคนแปด
โอ้อันนี้มีมีมีสมัยมีมีคนอาศัยอยู่ในถ้ำนี้ด้วยนะคะ สมัยคนแปดศอกว่ะ นี่ค่ะ
ไม่เหลือ ที่ได้มองเห็นดีกว่า
นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะทำเป็นเป็นราวกั้น สำหรับให้เดินได้อ๋อนี่ไงคะมีมีโครงกระดูกคนแปดศอกนะคะ เนี่ยนี่เห็นไหม มีมีโครงกระดูกของคนแปดศอกค่ะ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะโอ้ นี่ค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ โครงกระดูกของคนแปดศอกค่ะอันนี้รอยเท้าค่ะ นี่ค่ะ ป้าโธนี่ค่ะมีการขุดค้น โครงกระดูกของคนแปดศอกค่ะ ป้าดมีของจริง โอ้โมเมนต์สมัยก่อนเขาว่า นั่งอันนั่งอัน เอียงก็เฮ้เมียของสินสมุทรแต่แม่ นางพันธุรัตน์บอกเฮ้ นี่เมียของไม่พันธุรัตน์หรืออะไรเมียของสินสมุทรไหมสุดสาคร อืมแม่ของสุดสาครบอก นี่แม่ป้าดแมนอีหลีได้พี่น้อง นี่ อืมมื้อนี้แม่อัวก็ได้พามาเที่ยวเนาะน่าสิมีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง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 หน้าเบิ่งคอเท่าเนี่ยพุ่นน่ะคนแปดศอกเนาะ ป้าดโธอืมแม่อัวก็ได้มาเห็นเนาะ แปดศอกก็สิ ก็สิสูงคักตัวสมัยก่อนเนาะก็สิก็สิเป็นยักษ์เลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในถ้ำแม่พี่น้อง ไม่หยังกับบ่จีรังทั้งเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่าสิเป็นคนสมัยแปดศอกมีตัวใหญ่ตัวมโหฬารมีอายุที่ยืนยาวแต่ว่าในที่สุดกะ กะเบิดเนาะค่ะเนาะ เบิดหมดเวลาในโลกมนุษย์เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็ยังมีอีกหลายที่นะคะ มีการขุด โอ้เป็นหมองอยู่ของ ของนางพันธุรัตน์บ้อง สมัยก่อนเนาะ นี่สมัยคนแปดศอกพี่น้องอยู่ในถ้ำนี่ก็สิยางพ่อหลอดหลอดนี่ละนี่นี่นมนมผาพี่น้องนี่นมผาเนี่ยมองสุดๆนมผานี่เนาะพี่น้องเนาะก็เกี่ยวมาเรื่องอัน เรื่องยาคือเก่าเลยพี่น้องนี่นมผานมผาหินนะคะพี่น้องมาฝนฝนกินแก้นมหลงหู้เด้อพี่น้อง